สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปางก็จะพามากัดสีบอนสี นารายณ์เรืองภพแล้วก็ฮกหลงนะคะทำให้สีสวยลายชัดเจนค่ะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปทำเลยนะคะ ว่าทำแบบไหนยังไง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีน้ำนะคะ น้ำก็ห้าลิตรค่ะ แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวสองลิตรค่ะ น้ำซาวข้าวนี้ก็ได้มาจากการล้างข้าวหุงข้าวนะคะ ในในน้ำซาวข้าวนี้แม่ปานเก็บไว้ได้สามวันค่ะ เขาจะเป็นฟองเหลืองๆนะคะ เขาจะเป็นจุลินทรีย์ค่ะ เป็นเหลืองๆค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเขาจะไม่ขุ่นขาวนะคะ เขาจะเป็นฟองเหลืองๆขึ้นมาค่ะ เป็นชิ้นๆนะคะ ก็คือเหมือนกับเราหมักไว้นะคะ เขาก็จะมีประสิทธิภาพกว่าที่เราล้างข้าวและเอามาทำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ประโยชน์เขาก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีวิตามินบี มีธาตุเหล็ก เยอะแยะมากมายเลยนะคะ สรรพคุณเขาทำให้ต้นไม้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ ใบเขียวค่ะ สีสวยค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใช้นี่ค่ะ ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ก็กระตุ้นรากนะคะ เร่งรากทำให้รากแข็งแรงค่ะ ใบสวยสีสวยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวเอกค่ะ นี่นะคะ แม่ปางก็จะใช้กัดสีบอนสีนะคะ คือมะนาวค่ะ ที่แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ใช้กับนารายณ์เรืองภพนะคะ แม่ปานจะกัดสีเขานะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมาใช้หนึ่งลูกเลยค่ะ แม่ปานก็จะมาหั่นใส่เป็นชิ้นๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาลงมือกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะมาหั่นมะนาวเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะแม่ปานก็เก็บมาจากต้นเขานะคะ อย่างดกเลยนะคะ มะนาวของแม่ปานดกมากเลยค่ะ แม่ปานก็จะมาบีบใส่กับในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ บีบใส่ไปเลยนะคะ บีบใส่ไปเลย เปลือกเขาไม่ต้องทิ้งนะคะ เขาจะมีสารหอมระเหยอยู่ในนี้ค่ะ ไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ แม่ปานก็จะใส่ไปเลยค่ะ ลงไปเลย มะนาวเขาก็จะมีกรดอ่อนๆนะคะ กัดสีบอนสีได้สีสวยค่ะ สีสวยสดใส ลายชัดเจน ค่ะ ต่อมาแม่ปางก็จะใส่ผงชูรสนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไปเลย แล้วเราก็มาคนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แม่ปางก็จะเทใส่กับน้ำห้าลิตรนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูนารายณ์เรืองภพของแม่ปานนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็ใบใหม่ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ กระดูกเส้นกลางเขาก็ชัดเจนมากเลยค่ะ กระดูกเส้นกลางเขาเป็นสีเขียวนะคะ เส้นขอบขอบเขาเส้นข้างๆเขาก็เป็นเขียวค่ะ เห็นไหมคะ เขากัดเต็มใบเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นใบเก่าเขานะคะ ใบเก่าเขาก็จะซีดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวย สีสวยสดใสมากเลย ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างใบเขาก็จะพลิ้วเลยนะคะ เพื่อนๆ พลิ้วสวยข้างใบเขา ตัวนี้กัดสีไม่ค่อยเต็มใบเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะเป็นใบเก่าแล้วนะคะ แต่ละใบจะขึ้นมาไม่เหมือนกันค่ะ บางใบก็จะเป็นสีแบบนี้เลยเนี่ย เต็มใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แต่ละใบก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆ คอยสังเกตดูนะคะ บ้านใครมีนะคะ นี่ก็จะเป็นใบเก่าค่ะ นี่ค่ะ ก้านเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ น้ำตาลเข้ม ก้านใหญ่แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟอร์มกอก็ใหญ่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีชมพูหวานแหววเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะมาลดเลยนะคะ ลดเลย ลดกระถางละแก้วสองแก้วเราก็ลดได้ค่ะ ลดเลยนะคะ ลดเลย แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ ที่เหลือๆอยู่ค่ะ เราก็บีบลงข้างๆโคนต้นเขาเลยนะคะ บีบลงเลยค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ สักประมาณ สี่ห้า วันแล้วเรามาเอาออกนะคะ อย่าปล่อยนานค่ะ เดี๋ยวเขาจะเป็นเชื้อรานะคะ ค่ะเพื่อนๆมาดูกระถางนี้ ไม่ใช่นารายณ์เรืองภพนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮกหลงค่ะ เห็นไหมคะ ใบเขาจะเล็กกว่าค่ะ แต่นารายณ์เรืองภพเขาจะใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ก็ใบเก่านานแล้วนะคะ เขาก็จะออกไม่ไหม้หน่อย แม่ปานไม่ได้ตัดเขาทิ้งนะคะ เห็นเขาสวย แม่ปานเลยไม่ตัดเขาทิ้งค่ะ ปล่อยไว้แบบนี้ เอาไว้ดูค่ะ แล้วแม่ปานก็จะมาลดเลยนะคะ ลดเลย ค่ะกระถางนี้ก็เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ แต่เขายังไม่กัดสีเต็มใบค่ะ เขาเพิ่งคลี่คลี่ใบออกนะคะ นี่ค่ะ เขาเพิ่งออกมาค่ะ เขาก็จะไม่กัดเต็มใบหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ ยังเขียวปีอยู่เลยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่กัดเต็มใบเลยนะคะ กัดยังไม่ทันเต็มใบค่ะ แม่ปานก็จะลดเลยนะคะ เขาก็ถางเล็กค่ะ ลดเลยหนึ่งแก้ว ลดไปเลย เขาจะคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ไม่กัดเต็มใบค่ะ ตัวนี้ยิ่งเขียว
ปีเลย
เพื่อนๆ ค่ะ แม่ปานก็จะมาบีบใส่เลยนะคะ บีบใส่รอบๆกระถางเขาเลยค่ะ แล้วเราก็วางไว้นะคะ วางไว้แบบนี้เลย บีบเลยค่ะ บีบใส่รอบๆเลยนะคะ เอาวางไว้เลย แบบนี้เลย สีเขาจะ ได้เด่นชัดนะคะ ลายชัดเจนค่ะ จะเป็นฮกหลงนะคะ ไม่ใช่นารายณ์เรืองภพค่ะ ตัวนี้ถึงจะเป็นนารายณ์เรืองภพค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบเขาจะใหญ่กว่าหนากว่าค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็ตะละแม่กุสุมานะคะ สีเขากำลัง ออกมาชัดเจนเลยนะคะ สีสวยสดด้วยค่ะ เขาได้โดนแดดนะคะ ตัวนี้ก็จะซีดหน่อยเขาเป็นใบเก่าแล้วค่ะ แม่ปางก็จะมาลดเลยค่ะ ลดเลย กระถางละแก้วเลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ใบเริ่มใหญ่สีเริ่มสวยนะคะ จุดๆเขาก็จะเป็นสีชมพูค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์แท้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ อย่างกระถางอื่นเขาจะกลายนะคะ เป็นลายๆ เหมือนเจ้ากรุงเดนมาร์กเลยนะคะ แต่ตัวนี้แม่ปานเอาห่างจากเขานะคะ กลัว กลัวเขาติดกันค่ะ เดี๋ยวเขาจะไม่มีจุดค่ะ แม่ปานก็จะลดเขาเลยนะคะ ตัวนี้กระถางใหญ่ค่ะ ลดเลยค่ะ เปลือกเขาเราก็วางไว้เลย บีบใส่ วางไว้รอบๆ ขอบขอบกระถางไว้เลยนะคะ ลำต้นเขาก็จะแข็งแรงมากเลยค่ะ สีสวยค่ะ เห็นไหมคะ กว่าเขาจะโตก็เลี้ยงนานเหมือนกันนะคะเนี่ย เอามาตั้งแต่ต้นเล็กๆอยู่ ยิ่งกลัวไม่รอดอยู่ อยู่พออยู่มาเขาก็มาแตกแตกหลอดแตกกอขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้แบบนี้เลย สวยงามมากค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันแม่ปางก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ